แล้วเราจะบำรุงเซลล์ในร่างกายของเรายังไงให้แข็งแรง วันนี้มาคุยเรื่องนี้กันค่ะ
เซลล์ในร่างกายของคนเราหนึ่งคนเนาะก็จะมีอยู่ประมาณล้านล้านล้านสามทีนะครับเซลล์การที่มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ได้หนึ่งเราจะต้องมีพลังงานให้กับเซลล์วันนี้เราอยากจะพูดถึงกันแค่โรงงานที่ผลิตพลังงานให้กับเซลล์นั่นก็คือไมโตคอนเดรียใน
ไมโตคอนเดรียที่เราเปรียบเหมือนเป็นโรงงานในร่างกายเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับไมโตคอนเดรียในหนึ่งเซลล์ของเรานะครับจะมีไมโตคอนเดรียประมาณสามร้อยบวกลบสามร้อยเซลล์นะฮะสามร้อยโมเล
แสดง ในแต่ละเซลล์ก็จะมีไมโตคอนเดรียเฉพาะเลยของตัวเซลล์นั้นเลย
เป็นตัวก็ได้ ใช่ใช่ใช่หนึ่งเซลล์ในพนักงานออฟฟิศก็อาจจะมีไมโตคอนเดรียแค่ประมาณร้อยกว่าสองร้อยต่างกันกับที่ทำงานต้อง ใช้พลังงานสูงกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะมีไมโตคอนเดรียในหนึ่งเซลล์ค่อนข้างสูงอาจจะสามร้อยกว่านะ
แตกต่างกันที่พฤติกรรมในการดำเนินชีวิตของแต่ละคน
ใช่ใช่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายก็เกิดมาจากนี่แหละฮะก็คือ
ค่ะ
อืมไมโตคอนเดรียที่อยู่ในเซลล์จำนวนมันน้อยลง
วิถีชีวิตเปลี่ยนไปค่ะ
ใช่วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตมันเปลี่ยน
PSP Wellness เรื่องราวสุขภาพดีที่อยากบอกต่อ เรามักจะพูดกันถึงเรื่องของคำว่าเซลล์ในร่างกาย เซลล์ในร่างกายเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง กลไกการทำงานเป็นอย่างไร แล้วเราจะบำรุงเซลล์ในร่างกายของเรายังไงให้แข็งแรง วันนี้มาคุยเรื่องนี้กันค่ะ เซลล์ในร่างกายเกิดจากอะไรบ้าง แล้วทำงานยังไงบ้างคะ
เซลล์ในร่างกายของคนเราหนึ่งคนเนาะก็จะมีอยู่ประมาณล้านล้านล้านสามทีนะครับเซลล์ ประกอบมาเป็นตัวตัวของเราหนึ่งคนเป็นมนุษย์หนึ่งคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ได้หนึ่งเราจะต้องมีพลังงานให้กับเซลล์เพื่อที่จะทำให้เซลล์ที่เกาะกันเป็นตัวของเราหนึ่งคนเนี่ย สามารถมีกิจกรรมทำกิจกรรมดำรงชีวิตได้หายใจได้นี่นู่นนั่นนะครับ เซลล์เราหนึ่งเซลล์จะมีออร์แกเนลมากมายหลายหลายออร์แกเนลนะครับมีตั้งแต่นิวเคลียสมีไมโตคอนเดรียมีไรโบโซมไลโซโซมวันนี้เราอยากจะพูดถึงกันแค่ โรงงานที่ผลิตพลังงานให้กับเซลล์นั่นก็คือไมโตคอนเดรียใน
ไมโตคอนเดรียที่เราเปรียบเหมือนเป็นโรงงานในร่างกายเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับผม
อืม
ไมโตคอนเดรียในหนึ่งเซลล์ของเรานะครับมันจะมีการทำงานที่ สัมพันธ์กันในหนึ่งเซลล์ของเราจะมีไมโตคอนเดรียประมาณสามร้อยบวกลบสามร้อยเซลล์นะฮะสามร้อยโมเล
แสดง ในแต่ละเซลล์ก็จะมีไมโตคอนเดรียเฉพาะเลยของตัวเซลล์นั้นเลยอืม
เป็นตัวก็ได้ ใช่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 ก็จะเป็นจะเป็นไมโตคอนเดรียที่อยู่ในเซลล์ของเราเลยนะครับไอไมโตคอนเดรียเนี่ยในหนึ่งเซลล์เนี่ยจะมีประมาณสอง สองร้อยถึงสามร้อยตัวแล้วแต่ แล้วแต่ว่าเอ่อมนุษย์นั้นๆหรือบุคคลนั้นๆเขามีกิจกรรมในชีวิตดำเนินอย่างไร
อืม
นะครับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ เซลล์เราไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเราไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวหนึ่งเซลล์ในพนักงานออฟฟิศก็อาจจะมีไมโตคอนเดรียแค่ประมาณร้อยกว่าสองร้อย แต่ ต่างกันกับที่ทำงานต้อง ใช้พลังงานสูง กลุ่มคนเหล่านี้ก็จะมีไมโตคอนเดรียในหนึ่งเซลล์ค่อนข้างสูงอาจจะสามร้อยกว่านะครับผม
แตกต่างกันที่พฤติกรรมในการดำเนินชีวิตของแต่ละคน
ใช่ใช่
ค่ะ อืม
แล้วในอดีตเนี่ยไมโตคอนเดรียที่มันมีจำนวนมาก เราย้อนกลับไปในมนุษย์ดึกดำบรรพ์ที่ยังไม่มีไม่มีอุปกรณ์ไม่มี
วิวัฒนาการยังไม่ถึงเหมือนปัจจุบันนี้ค่ะ
ใช่ไม่มีอะไรที่เอามา รองรับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยในอดีตไมโตคอนเดรียมนุษย์เราก็จะสูงมากทำให้เราจะเห็นว่าคนในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่จะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแล้วก็ปีนป่ายอะไรได้เยอะแยะมากมายไม่เหมือนกับมนุษย์ในปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะอ่อนแอ
อืม
อ่อนแอแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายก็เกิดมาจากนี่แหละฮะก็คืออืมไมโตคอนเดรียที่อยู่ในเซลล์จำนวนมันน้อยลง
วิถีชีวิตเปลี่ยนไปค่ะ
ใช่วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเปลี่ยนมันก็ทำให้เกิดการที่เซลล์เรามันจะจำ
อืม
พฤติกรรมของเราเองว่าเฮ้ย
ค่ะ
วันนี้คุณก็ตื่นสายนะ คุณนั่งเยอะ คุณไม่ได้ใช้พลังงานอะไรก็ไม่จำเป็นจะต้อง boost ให้ไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นประกอบกับอาหารแปรรูปในปัจจุบันเนี่ยมันมากมายมหาศาลเลย
อืม ร้านสะดวกซื้อก็มีอาหาร
มันไม่อร่อย
Frozen อาหารแช่แข็งอาหารสะดวกทานทั้งหลาย
นี่เลย เลยครับ นั่นเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่โจมตีทำให้ไมโตคอนเดรียของเราลดน้อยลง
อืม อืม
เนื่องจากการที่ไมโตคอนเดรียของเราจะเพิ่มจำนวนได้ มันจะต้องอาศัยโปรตีนที่อยู่บนเยื่อหุ้มของนิวเคลียสในเซลล์ของเรานั้นๆ เอามาใช้เป็นองค์ประกอบในการเพิ่มเพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรีย เมื่อเราทานอาหารกลุ่มเหล่านี้พวกแปรรูปทั้งหลายแหล่พอไมโตคอนเดรียมันเผาพลังงานให้กับเซลล์ สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาเลยก็คืออิเล็กตรอน
อืม
อิเล็กตรอนตัวนี้เราจะรู้จักกันในในคำว่าอนุมูลอิสระ ไออนุมูลอิสระเนี่ยแหละฮะมันก็จะไปทำร้ายตัวของนิวเคลียสเราด้วย ก็ทำให้เกิดภาวะการอักเสบทำให้เกิดความเสื่อมเพราะมันอักเสบเนี่ยกลไกที่มันจะเอาฮอร์โมนต่างๆไปสร้างไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นเพื่อให้กระตุ้นให้เซลล์นั้นๆสามารถผลิตงานพลังงานได้เพิ่มขึ้น
ก็ยากแล้วนะ
ก็จะลดน้อยถอยลงไป
อืม ค่ะ
นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมมันถึงมีผลนะครับ
อืม แล้วเราจะบำรุงยังไงให้ไมโตคอนเดรียมันทำงานได้ดีขึ้น หรือมันมีมากขึ้น หรือว่า ท ช่วยทำให้เซลล์ในร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นน่ะค่ะ
ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งเนาะชื่อว่า โพลีแซคคาไรด์เปปไทด์ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
อืม
พี เอส พี ตัวเนี้ยก็คือมันจะเข้าไปส่งเสริมการรับส่งสัญญาณอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เรื่องของไมโตคอนเดรียจะถูกสร้างได้จำนวนมากหรือน้อย
อืม
ก็ต้องเกี่ยวพันไปถึงนิวเคลียสที่อยู่ในเซลล์นั้นๆอ้าว แล้วถ้านิวเคลียสมันอักเสบมันก็จะสร้างไมโทคอนเดรียได้ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมผมยืนยันว่าใช่เพราะฉะนั้น
อืม
พี เอส พี เนี่ย ก็จะเป็นกลไกที่เข้าไปส่งเสริม การที่จะฟื้นฟูนะครับให้เซลล์นั้นๆที่ถูกโจมตีด้วย อนุมูลอิสระมันลดน้อยลงแล้วก็มีประสิทธิภาพกลับมาทำงานได้สมบูรณ์
อืม
เพราะฉะนั้นกลไกที่โปรตีน พี เอส พี เข้าไปทำหน้าที่ก็คือเข้าไปช่วย ลดภาวะการอักเสบ สื่อสารระหว่างเซลล์ให้การสื่อสารระหว่างเซลล์ไม่ว่าจะเป็นไมโตคอนเดรียกับนิวเคลียสก็ดีนะครับเกิด เกิดการสื่อสารกันที่มี ศักยภาพหรือมีประสิทธิภาพดีขึ้น
อืม ค่ะ หลัก ๆ แล้วก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อน นั่งนาน ๆ ก็ลุกขึ้นมาขยับร่างกายออกกำลังกายเป็นประจำในแต่ละวันด้วยก็จะเป็นตัวช่วย สอง ลดอาหารแปรรูป สาม เครียดให้น้อยลง หมั่นทำจิตใจให้ผ่องใส อีกหนึ่งวิธีก็คือตัวช่วยอย่างอาหารเสริม พี เอส พี
ก็อย่างที่บอกนะฮะถ้าในการใช้ชีวิตประจำวันเราเราหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้มิได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือทำให้สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงเนี้ยไม่ได้ทำให้มันทำอันตรายกับร่างกายเราได้
อืม อืม
ช้าลง
อืม
ด้วยด้วยกลไกง่ายๆก็คือการรับประทาน พี เอสพี
อามีตัวช่วย
อาหารเสริม นะครับวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลเพียงเท่านั้นก็จะช่วยกลไกตรงนี้ได้
อืม
คือเราพูดถึงระดับไมโตคอนเดรียในเซลล์เราอาจจะมองไม่เห็น อาจจะมองไม่ชัดนะครับสมมุติถ้าคนไข้หรือผู้บริโภคได้ลองทาน พี เอส พี ประกอบนะครับ
สังเกตด้วยตัวเอง
สังเกตด้วยตัวเองง่ายๆครับ
ค่ะ
กลางคืนเราหลับดีไหม
อืม
ตื่นเช้ามาเนี่ยเราสดชื่นไหม
อืม
เหตุผลก็อย่างที่เรียนว่า พี เอส พี เนี่ยเป็นโปรตีนนะครับเพราะฉะนั้นโปรตีนเนี่ยมันจะถูกย่อยได้ที่กระเพาะอาหารของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทานลงไปเนี่ยสิบห้านาทีเนี่ย พี เอส พี จะถูกดูดซึมเข้าไปใช้ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันมีดูดซึมได้รวดเร็วก็จะทำให้เซลล์เนี่ยมันถูกฟื้นฟูได้รวดเร็วเช่นกันวันนี้เราลองนอนครับใช้ชีวิตปกติแล้วตื่น ในตอนเช้าแล้วเราแค่นึกว่า วันที่เรายังไม่ได้กิน พี เอส พี เราตื่นเป็นยังไงกับวันหลังจากที่เรากิน
อืม
พี เอส พี เราตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกยังไงนี่คือพลังของ พี เอส พี เขาว่าเขาดูแลเรา ในระดับเซลล์ลึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือความสดชื่นที่เราจะได้มา หรืออีกอย่างหนึ่งง่ายๆสมมุติว่า เราอาจจะ มีบาดแผลเล็กๆน้อยๆหรือการที่เราเป็นสิวเราจะต้องบีบสิวประมาณนี้นะฮะ
อักเสบแล้ว
อักเสบเพราะสิ่งที่ผมพูดมาก็อย่างที่คุณนัทบอกเนี่ยคือการ
อืม อาถ้าเป็นสิวเราเห็นแล้ว มันอักเสบภายนอก
ใช่ ใช่มันเป็นสิ่งมันเป็นภาวะการอักเสบที่ที่ตาเรามองเห็นเนาะแต่อย่างระดับ ลึกๆ อย่างเช่นไมโตคอนเดรียในเซลล์อย่างเงี้ยนะฮะ เรามองไม่เห็น แต่ก็จะมีข้อที่บ่งชี้ให้ให้เราสังเกตได้
แสดงออก
ใช่ ก็เช่นการตื่นนอนหรือว่าภาวะการหลับในแต่ละคืนของเรา
มาค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนการอักเสบที่พูดถึงเรื่องบาดแผลหรืออย่างเป็นสิวอย่างเงี้ยนะฮะ เราแค่กำลังจะบ่งชี้ว่าสิ่งเหล่านี้เรามองเห็นว่าเราสามารถเห็นได้ว่าเฮ้ยพอเรามีภาวะการอักเสบหรือบาดเจ็บเป็นแผลมันฟื้นฟูได้ไม่ต้องห่วงเลยครับครับ
หลายคนฟังมาถึงตรงนี้น่าจะอยากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พี เอส พี แล้วสั่งซื้อได้ช่องทางไหนอย่างไรคะ
ง่ายมากเลยครับ แอดไปที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับผมก็คือ พี เอส พี เลย P Poland S สิงคโปร์แล้วก็ P Poland นะครับ
อืม at พี เอส พี เลย
ใช่แล้วก็สองแปดเก้าห้า
ค่ะ
ต่อท้ายไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ
อืม
ครับ หรือง่ายกว่านั้นก็จดเบอร์โทรโทรมาที่ ศูนย์เก้าสี่ สามหกสองแปดเก้าห้าสาม นะครับผม
ค่ะก็เป็นสองช่องทางด้วยกันนะคะที่สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เข้ามาได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษรออยู่ด้วยค่ะวันนี้ได้รับข้อมูลความรู้มากมายในการดูแลสุขภาพนะคะจาก พี เอส พี แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ
ขอบคุณครับ